สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน ท่านใดโชคดีมีความสุข happy ending กันบ้าง ใครมีความสุขยกมือขึ้นนะคะ รอบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นยังไงคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ของเราเป็นเช่นไร เป็นเช่นไร ถือว่าโอเคอยู่นะ รอบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะ มาคุยกันหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกกันหน่อยค่ะทุกท่านค่ะ รอบนี้รางวัลที่หนึ่งออกที่อะไรคะ อันนี้ใครอยากเข้าไปดูข้อมูลชุดสรุปฟรีนะคะ เข้าไปดูได้นะคะใน add ไลน์ ID ตรงนี้นะคะ @ac995 นะคะ แอดไลน์เข้าไปเลยนะคะ ไปดูชุดสรุปฟรีกันได้เลยนะคะ ทุกท่านนะ เข้าไปดูไปชมก่อนใครเนาะ มาดูกันนะคะ เลขที่ออกก็คือ 895พะนะ 2 ตัวล่างออก 52 5 บน 5 ล่างเด้ป่ะนี่ 5 บนล่างเลยนะคะ 5 มาทั้งบนทั้งล่างเลยจ้า รอบนี้จ้า เป็นยังไงล่ะคะ ชุดนี้ของเราเป็นอย่างไรมาดูซิมีไหม แต่เลขบนของดิฉันงวดนี้รู้สึกว่าแทบทุกสูตรนะทุกท่านนะ แทบทุกสูตรนะคะ แทบทุกสูตรเลย เข้าชุดโต๊ดค่ะทุกท่าน เข้าชุดโต๊ดก็คือชุดนี้ 598 นี่มี 598 ให้เห็นนะคะ นี่ เข้าคู่โต๊ดไม่ได้มาตรงนะคะ เพราะหลักร้อยของดิฉันดับ 8 ค่ะ หลุดกระจุยนะคะ หลักร้อยหลุดกระจุยนะคะสำหรับเลขดับนะไม่ใช่สูตรอื่นนะคะ สูตรปักหลักก็มาก็เข้าอยู่ดิ มันมาแบบนี้ค่ะทุกท่านค่ะ มาเข้าแต้ม2แต้มกัน เข้าแต้ม2แต้มกัน ค่ะ นี่ค่ะ 598 ฉันอยู่ไหนอะเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ นี่ 598 ตรงนี้นะ นี่มันมาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ มาดูอันนี้คือชุดสรุป มา 5 มา 9 มา 8 นี่ค่ะ 598 เนี่ยเลขที่ออก มาชุดสรุป มาชุดเด่นสุดในหลัก ถ้าเป็นหลักร้อยเป็นเลข4เป็นเลข5 แล้วก็เลข9 แล้วก็มาเลข8เนี่ย 598 มา3ตัวตรงแบบนี้ก็จะได้อะไรกันเยอะแยะอยู่เนาะ นี่นะ หลักร้อยเลข5นี่ เนี่ย ถ้ามาตรงเนี้ย 598 มาตรงๆ ตรงนี้ตรงเนี่ย กลายเป็นมาโต๊ะนะสิคะ มา8 มันออก 895 เลขที่ออกก็คือ 895 เนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อทุกท่านเลย นี่เขามา อยู่ในคู่โต๊ดค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในนี้นะตามที่ดิฉันเขียนไว้ขีดไว้อยู่ แต่ไม่ถึงเลข8นะที่ดิฉันขีด แต่คือเราก็จับถึงอยู่ วิ่งรูดนะคะให้วิ่งรูดอันนี้คือชุดสรุปนะชุดสรุปใน YouTube นะคะ นี่ชุดสรุป ให้วิ่ง4กับ5รอง9กับ6กลายเป็นว่า5กับ9มา5มาบนมาล่าง9มาบน บนอันนี้บรอนี่อันนี้บรออันนี้บน95เลย ส่วนมากนะแปลกนะ เลขปักหลักของดิฉันเนี่ย หมายถึงว่า เลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยเลขวิ่งของดิฉันเนี่ยชอบมาด้วยกัน ชอบมาด้วยกันนะคะทุกท่านนะ อันนี้หลักร้อยมาดูซิมีอะไรบ้างมีนี่เลข8มีกี่ตัวเนี่ย2 3 4 5 6เลข8มา6ตัวไม่ธรรมดาไม่น้อยนะคะไม่น้อย และก็ไม่มากนะคะไม่น้อยและไม่มาก8มาที่หลักร้อย ได้6คะแนน หลัก10ค่ะหลัก10คือเลข9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ตัวเลข9มี13หางในหลัก10ตัวเด่นสุดคือเลข5เลข4กับเลข9อยู่ลำดับที่2คือ ไม่คิดว่า9จะมาที่หลัก10ก็บอกแล้วว่าเลขช่องรวยทรัพย์ไม่ดับ9นะคะไม่ดับที่เลข9เลข9ของดิฉันเด่นมากเด่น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 มีแทบทุกสูตรแต่ก็พะวักพะวงนะคะกลัว9จะดับเพราะว่าหลายๆท่านอาจารย์บอกดับ ขนลุกเหมือนกันนะ จนที่แรกอะในช่อง ในชุดสรุปนะฮะในช่องไลน์นะดิฉันให้วิ่ง7กับ9นะข้างบนอ่ะ ให้วิ่ง7กับ9นะคะข้างบนอ่ะ ข้างล่างให้วิ่ง5กับ7นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่ข้างล่างให้วิ่ง7กับ5เห็นไหม คิดว่าจะมา5 7ด้วยซ้ำไปข้างล่างแล้วข้างบนให้วิ่ง7กับ9เห็นไหมฮะ เนี่ยมา9มา9บน9มาบน ออก8 9 5แต่พอเรามาทำ สรุปในช่องเนาะ หลายๆท่านก็บอก9ดับบนดับบนดับบนโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วดิฉันก็เคยย้ำหลายรอบนะว่า9ของดิฉันไม่ดับนะคะทุกท่านช่องรวยทรัพย์ไม่ดับนะคะ เนาะ แต่2ตัวจับไม่เข้านะคะ ดิฉันเนี่ยเน้นเห็นไหม579ถ้าเป็น589แล้วโอ้ยงามไส้ ไม่เป็นไรเลขวิ่งของเรา วิ่งรูดของเราเข้าอยู่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เอามาที่หลักหน่วยสิคะหลักหน่วยคือ5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15และ16หลักหน่วย16คะแนนเลข5เห็นไหม ลำดับที่1เลย เลข5มาลำดับที่1ออก95ออก95นะคะ นี่ตามหลักมันถูกนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ ตามหลักเลข9ถูกนะเนี่ย95มาถูกเลย เนี่ย95มาตรงๆมา2ตัวแต่โต๊ดก็มานั่นคือ598นะคะ2ตัวมาตรงๆเลยก็คือ95ในชุดเด่นด้วย5 4 9 5 6 9 4เนี่ยเน้นอยู่ประมาณนี้ แต่บังเอิญกลายเป็นว่าเอ้าเนาะ ถ้าจับหมดเนี่ย985ก็มีเนี่ยเห็นไหม โอ้คือ9คือ5คือ8มีอยู่ทุกดอกอ่ะ ไม่มีแค่หลักร้อยถ้าหลักร้อยดิฉันวางนะ เอาจริงหลักร้อยมันมีนะแต่เราไม่วางเนาะ เนี่ยมัน95มาครบเซตเลยเนี่ยอยู่ในตัวเน้นตัวเด่นซะด้วย แล้วมาดู เอาแต่ชุดแบบตึงๆนะเอาตัวตึงอย่างเดียวนะ ตัวรองไม่ต้องพูดถึงนะคะรอบนี้นะเอาตัวตึงอย่างเดียวเลย มาดูชุดนี้สิคะ6ตัวมาครบ3ตัวบน แหลมมากค่ะทุกท่านค่ะ895ค่ะ589ค่ะ 5 กับ 4 กับ 9มันวิ่งมาตามกันหมดเลยนะเนี่ยนะ เห็นไหม อันนี้ คู่โต๊ดมี589เนี่ยเห็นไหมคะคู่โต๊ด จับคู่โต๊ดให้มีอยู่589นะคะถ้าท่านใดคิดว่าเออฉันเอาคู่โต๊ดก็พอเข้านะคะเข้าคู่โต๊ดนะคะมาชุดโต๊ด ขีดข้างล่างให้ด้วยแต่ตอนนี้เธอมาเต็มเลยนะคะครบเซต แล้วตัวนี้ก็จะเป็น8 8ปกติ8เราดับหลักร้อยไงฮะก็เลย แต่รอบที่จะถึงนี้ ยิงยาวได้เลยนะคะทีนี้มีสูตรนี้ที่ยังไม่หลุดเลยยังไม่หลุดช่วงนี้คือยังไม่หลุดสูตรที่ได้เลข8เนี่ย สูตรที่ได้เลข อะไรอะ ที่ดับ2เนี่ยก็คือเพิ่งหลุดไปนะคะแล้วก็ชุดดับหลักร้อยสูตรของแคมป์ก็เพิ่งดับไปดับหลุดไปนะเหลือสูตรที่ได้เลข8เนี่ย รอบนี้เราไปยาวๆกันเลยนะคะทุกท่านสำหรับเลขหลักร้อยดับนะคะ เนี่ยเห็นไหม8 9 5 3ตัวตรง95เนี่ยเห็นไหมแต่เราไม่ได้แค่ไม่ได้เน้นเพราะ ไม่มี4แต้มไม่มีแต้ม4ใน2ตัวบนถ้ามีแต้ม4เราก็คงได้เน้นอยู่ตรงนี้อยู่ แต่เสียดายมากนะเสียดาย เนาะแต่ยังดีนะที่เราไปถ้าท่านใดคิดว่าโอ๊ยมันเยอะเกินฉันเอาแค่ ชุดโต๊ะ20ชุดนี่ก็เหลือกินละเหลือกินเหลือใช้ละอะไรประมาณนี้นะคะใครถูกคอมเมนต์มาหน่อยนะคะทุกท่านคะใครถูกบ้างคอมเมนต์มาหน่อยอันนี้เข้ามาตรงๆนะคะ8 9 5แล้วก็มาดูชุดนี้อีกตัวตึงของเรานะคะตัวตึง สูตรนี้สูตรวิ่งหลักร้อยบน3ตัวมา1ตัวเห็นไหมคะทุกท่านคะ อยากจะเป็นลม นี่089มา895จ้า8มาจ้า8มา พี่จ้าน้องจ้า8มาจ้า สูตรบนของเราถูกแทบทุกสูตรนะจ้าถูกแทบทุกสูตรเลยจ้า บอกเลยหมดอีกแล้ว ดีดีมาก หมดเอาหมดเอา เดี๋ยวนี้มันก็ทำของน้อยเนาะทำแบบว่า เรียกว่าอะไรอะฮะ คือทำ ประสิทธิภาพน้อยมากเลยอะคือ เหมือนราคาเท่าเดิมแต่ลดปริมาณลงแน่ๆเลยดิฉันว่านะ เนี่ย8มาในหลักร้อยถูกเนี่ยสูตรนี้ถูกค่ะสูตรนี้ถูก แล้วมาดูดับบนทุกหลัก5สูตรนะ ขาดแค่8ตัวเดียว เห็นไหมคะทุกท่านขาดแค่8ตัวเดียว เลขที่ออก8 9 5 5กับ9อยู่ตรงนี้ถูก2ตัว ถูก2ตัวนะคะ ถูกที่9กับ5ส่วน8หาย อันนี้9อันนี้5เห็นไหมคะ มีให้เห็น ชุดนี้แล้วมาดูชุดนี้ค่ะตัวตึงอีกแล้ว ชุดนี้ตัวตึงอีก1ชุดนะคะเด่นบนล่าง3ตัวแล้วก็ชนวิ่งล่าง2ตัวนะคะวิ่งบนล่าง2ตัว นี่ค่ะ8ค่ะ9ค่ะ5ค่ะ นี่คือชุดของเขานะคะ95ก็มีนะคะ95ก็มีอยู่ในตัวตึง นะคะที่เป็นติด9นะคะดิฉันให้ติด9เอาไว้หมดเลยนะคะเห็นไหม โอ้ยรำคาญหนีไปเถอะไป จะไปไหนก็ไปเนี่ยไป เงืนงันงัด นี่ค่ะ แต่อันนี้มันจะเหม็นอะ นี่ ตัวดับมาซะมาเสยเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น95อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ถ้า9มาดิฉันก็จะเน้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ9มาจะอยู่ฝั่งนี้9หลักหน่วยมาจากฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น95เนี่ย95มา แต่52ไม่มานะคะมี5หลัก10นะ5หลัก10ล่างมานะแต่2ไม่มาเสียดายมาก ไม่มี2ถูก3ตัวบนตรงของรางวัลที่1ข้างบน ล่างถูก5ตัวเดียวนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะทุกท่านค่ะ ออก8 9 5 2ตัวล่างออก5 2ผ่านนะ ถูกแต่8กับ9เนี่ยค่ะ ถูก8กับ9ค่ะสูตรนี้8กับ9ขาด5อยู่ตรงนี้ในชุดนี้นะ อันชุดนี้ไม่มี5 8กับ9ถูก แต่มาในชุดนี้คือมาครบเลย8 9 5เลยนะคะอันนี้มาครบ8 9 5อันเลขล่างมาเลข5อย่างเดียว ในชุดนะคะ ทั้งหมดมาครบเซต นี่ ตัวตึงของเราในชุดนี้นะคะทีนี้เรามาดูในชุดนี้ มาตัวรองนะคะเห็นไหมตัวที่ดิฉันวงกลมไว้ด้วยนะคะมีกี่ตัว1 2 3เน้นอยู่3ชุดนี้ แล้วก็ตัวรองก็มี1 2 3 4 5 6 7นะคะ7แล้วก็ ตรงนี้เป็นตัวกัน9กับ2มา9มาเลขมาแต้ม2ซะงั้นเนี่ย เน้นไว้ซะด้วยนะคะ มันก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตัว เน้น3รอง12นะคะถึงจะเป็น15อันนี้จะเป็นเน้น3เน้น3ชุดนะคะที่ติดแต้ม1ส่วนตัวรองอยู่12ชุดนะคะจะได้เป็น20ชุด ใช่ไหม15 15ทั้งหมด15ที่ดิฉันเน้นไว้คือ15โอเคประมาณนี้ค่ะ มาตัวนี้ ตัวนี้ ส่วนชุดนี้ก็มาครบเซตเหมือนกันนะคะเห็นไหม สูตรนี้ก็ทิ้งไม่ได้นะจะบอกให้ทุกท่านค่ะนี่มี9มี8มี8มี9ตัวนี้มี5เห็นไหมคะ8 9 5นี่ ส่วนตัวเขา ตัดออกมา6 6 7 8 9 5มีอยู่ตัวรอง เลขที่ออกก็คือ8 9 5ถูกทั้ง3สูตรนะคะ ถือว่าถูกทั้ง3สูตร ถ้า2สูตรชุดนี้ตัดได้8กับ9เอง2ชุดเนี้ย แล้วถ้ามาชนตัวนี้ตัวนี้ไม่มี ไม่เหมือนไม่มี8มี9แต่ไปชนที่เลข6นะคะ ชุดนี้ก็ไม่เบา ส่วน4ตัวมาตัวในชุดนี้ค่ะชุดใหม่ที่เราเพิ่งใช้เนี่ย4ตัวมาครบ2ตัวบนแถมล่างเนี่ยผลปรากฏว่าทุกท่านออกอะไรรู้ไหม8 9 5 2ตัวล่างออก5 2มาตัวเดียวเลยเนี่ย มาบนมาล่างเขาไม่ได้มาแบบนี้เขาให้มาแบบนี้ เธอนี่ก็ได้ 2 3มาทำไมเนี่ยเพราะว่าไปแว่มาทำไมอ่ะเขาไม่ได้ให้เธอมาหน้าด้านจริงๆเลยเนี่ยเขาให้มาตัวอื่น เขาให้เลข2มาเธอมาทำไมเนี่ย 52เห็นไหมคู่เขาเนี่ย95เห็นไหม7ทำไมมามันไม่เป็น9เนาะ เอามาดูส่วนในนี้ตัวที่เป็นล่างนะส่วนตุ๊บเป็นตัวล่าง4ตัวมาครบ2ตัวล่าง เนี่ยเห็นไหม6 5อันนี้ ออก52 2แล้ว2อีกแต่2ไม่มา4 5มาเสยเลยนะคะ อ่ะเจ้านี้ก็ไปบนอีกเห็นไหม8กับ9ว้า แม่เจ้าไปบนหมดเลย5มีมา ไป5 8 9เลยทุกท่านค่ะในชุดนี้งานงอกเลยเห็นไหม อันนี้มา2 2แต่ข้างบนออก2 5 2เนี่ย2 5งวดที่แล้วนะ2 5เนี่ย2 2ล่าง ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น1 4 5อ่ะ4มา3 7มา เห็นไหม รอบนี้เจ้าประคุณรุนช่องเธอมาทั้งหมดทั้งมวลเลย อ่ะ เธอมาครบเลยเนี่ย เลขที่ออกก็คือ895 2ตัวล่างออก52เธอนี้ไม่ธรรมดาอันนี้ไม่ธรรมดา <laughs> อ๋ออันนี้แต้มบ่ เห็นไหม เห็นไหมวงกลมไว้อยู่เนี่ย95เนี่ย มาบนแบบเด่นๆเลยเห็นไหมคะทุกท่าน95มาบนอ่ะ52ไม่มีมาล่าง มี5ตัวเดียว โอ้ยสุดยอดสุดยอด อันนี้คือเราไม่ให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่า ตัวเลขของเรามันมาเยอะมาแทบทุกสูตรนะคะเลขบนส่วนเลขล่างนะ อันนี้มันออก52เนาะ นี่5กับ2มาเนี่ย ดับล่างทุกหลักนะคะทุกท่านนะนี่ อันนี้เราไม่ได้ปักหลักนะนี่ไม่ได้ปักหลัก <coughs> มาเยอะค่ะแถวเนี้ย ใครมาสุ่ม4สุ่ม5สุ่ม7สุ่ม8นี่โดนหมากัดเลยนะ เนี่ย5225เนี่ย ดับล่างทุกหลัก7สูตร ปรับ5สูตรเนี่ยเห็นไหมฮะวันที่16ธันวาคมเนี่ย เจ๋งๆเลยนะฮะทุกท่านนะเสียดายแต้มไม่ถูก52แต้ม7อันนี้ไม่มีแต้ม7เลยเปี้ยเจ้า ให้แต้มแต่ไกลไปเข้า3ตัวเลย895โอ้ ส่วนหลัก10ดับล่างของเราหลัก10ดับล่าง มีเลข5ให้เห็นในหลัก10 ส่วนฝั่งนี้2หลุดเนี่ย หลุด2สูตรเลย เสียดายนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร ฝากคำเตือนก่อนนิดนึงนะฝากคำเตือนกันก่อนนิดนึง คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันคอยทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากจะเข้าไปดูในกลุ่มไลน์ฟรีก็เข้าไปดูชุดสรุปก่อนใครนะคะแอดนำหน้า AC995 นะคะฟรีๆนะคะเข้าไปดูไปชมกันได้เลยนะคะทุกท่านนะรีบเข้าไปดูไปชมนะ อันนี้ก็คือ ดับ110หน่วย เห็นไหมฮะ5มีอยู่ที่หลักหน่วย5ถูกนะ เลข5ของเราถูกที่หลักหน่วย อันนี้5อยู่หลัก10มันดับหลัก10ไง5มาอยู่หลักหน่วยได้นะคะอันนี้มันมี9จากหน่วยด้วย <coughs> อันนี้ที่ฉันวาง7 <coughs> โอเคนะคะเจ๋งๆเราเอาเฉพาะตัวตึงนะคะรอบนี้นะ ตัวรอง ถูก2ตัวบ้างอะไรบ้างเราไม่เอามาดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูรอดูในส่วนทำชุดทำสูตร ให้ดูนะคะตอนทำสูตรให้ดูห้ามพลาดนะคะรอบนี้ ถ้า สูตรพวกนี้ถือว่าข้ามปีนะ ถูกข้ามปีนะคะเดี๋ยวดิฉันจะบอกว่าสูตรไหนถูกข้ามปีบ้างเดี๋ยวดิฉันขึ้นต้นให้ แสดงว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยเดินมาดีตลอดนะคะคำว่าสูตรเดินข้ามปีนี้นะคะถือว่าโอเคนะคะทุกท่านนะอ่ะ วันที่2มกราคม2569เราเจอกันอีกใน วันที่2นะคะทุกท่านนะน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่า ยังไม่เห็นมีการประกาศอะไรนะคะเนาะ ยังไงก็เราก็ลงลุยกันต่อนะคะในคลิปต่อไปอันดับแรกใครอยากได้สูตรอันไหนก่อนคอมเมนต์มาบอกเลยนะคะคอมเมนต์มาบอกดิฉันจะลงสูตรนั้นให้ก่อนได้เลยนะคะจัดให้โชคดีค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ